รากเด็ดไม่ขาดพี่น้อง โอ้ย ยายตะกึดเอาเด้อพี่น้อง ให้รากมันขาด สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราก็เข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันที่ป่าเห็ดกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ถึงป่าแล้วค่ะ กำลังเตรียมสัมภาระ นี่แหละทำไมยายสนถึงว่าเอาถังน้อยมาถังน้อยยายก็ใส่ถุงใส่เป้ ออกได้ออกป่าได้พี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปเก็บเห็ดเดี๋ยวเข้าป่ากันมาถึงป่าแล้วพี่น้อง มีน้ำมีขนม ถุงมือพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หมวกก็ต้องเอามาสองใบพี่น้องลมลมวันนี้ไอ้ยังลมไอ้ยังหนาวอืมขออนุญาตเด้อพี่น้องหมวกใบเดียวเอาไม่อยู่แล้วพี่น้องจ๋าต้องสองชั้นละพี่น้อง วันนี้อุณหภูมิบวกบวกหกพี่น้องจ๋าไอ้ยังหนาวไอ้ยังเฮ็ดจ้ะพี่น้องจ๋าถึงแล้วค่ะถึงป่าเฮ็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บเลยเนาะค่ะ มาแล้วจ้าเหมือนเดิมค่ะขยุมเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ดึงได้แล้วจ้ะเพราะว่า รากเขาเซาะแล้วไง ช่วงใหม่ๆยายจะเอากรรไกรตัด อุ๊ยตกกระจายเสียงไอ้เสียงแมงวันนึกว่านึกว่าอยู่เมืองไทยนะเนี่ยนึกว่าแตนจะมาตอดพี่น้องตกใจเอ้ยเสียงยุงหนาวปานนี้ยังมียุงอยู่นะพี่น้องยายตกกระจายนึกว่าแตนจะมาตอดยายยายเคยเคยเก็บผลไม้แล้วผึ่งตอดสามสิบกว่าแม่เกือบตายละออมหมดเลยมันเสียงยุงหรือเสียงแม่ผึ่งกลัวเป็นผึ่งนะพี่น้องกลัวผึ่งโพงไม่ใช่ดอกไปเหยียบเจอโพงเขาโอ้ยตายเลยยายสนเป็นร้อยๆแม่บินอ้อมตัว เนี่ย ถ้าเขาเกิดห่างๆอย่างกันเนี่ยพี่น้อง เห็นไหมอันนี้ยังเกิดยังใหม่ๆอยู่ขายังงามอยู่ ใบไม้แจ็คเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเคลียร์หาเอาเลยแล้วใบไม้ อันนี้เอาได้ไหมเนาะ อุ้ยกอใหญ่ปานนี้ขอเอาออกซะเถอะพี่น้องเอ้ย หมายถึงว่าเอาออก ปีหน้าจะได้งอกบางๆ ตอนก็งอกใหม่ๆยายมาเราได้รอบนึงพี่น้อง เพราะว่ามันไกลโพดยายก็เลยไม่มาอีกไปแต่ป่าอื่น อันนี้งามๆอยู่เลย อุ้ยจะเหยียบ อันนี้ดอกน้อยๆ ขึ้นใหม่อันนี้ อันนี้ก็ปุ่มใหญ่โพด เอาจะบับเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ส่วนส่วนนี่มันมือมันเข่าไม่ได้ก่อมันหนาพี่น้องเอ้ย ก่อเบลอเลยเห็นไหมน่ะ ไอ้อย่างงาม ไม่เสียดอกเลยพี่น้องขาสาบลาบเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมขาอย่างงามเลยยังสวยอยู่พี่น้อง รากเขายังอยู่เต็มเนี่ยเห็นไหม ถ้าเฮ็ดรากหลาบมันจะเป็นอย่างกันนี่เราก็ถอนได้พี่น้อง รากเขายังอยู่ แต่เก็บเอาตรงนี้อีกก่อนพี่น้อง เยอะแยะไปหมดเนี่ย ตะกึดให้รากมันขาด เต็มไปหมด คานพี่น้องเอ้ย ทำไมถึงว่าคานใส่ชุดมาหนาโพดก้มไม่ลง พอเห็นเห็ดคานอย่างเดียวพี่น้อง คุบเขา อุณหภูมิบวกหกเอง เขาอยู่ลึกลับมาก แล้วก็เยอะมาก ตรงนี้ก่อนเยอะแยะไปหมด มีแต่เห็ด Kato joku kerää minun etukäteen. Jättää mitä sienet juurikset. Ihan, ihan ruma. Kun minä kerään, sitten minä laittaa. ดูรอยเขาเก็บไว้เถอะพี่น้อง เขาทำไมเขาไม่ถมไว้ ยามอดก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เห็นไหมยายสนบอกว่าเขามีอายุไขของเขา ช่วงใหม่ๆเขาจะเขียว อันนี้เขาก็เริ่มเหลืองของเขาไปเองจ้ะ ถ้าเราตัดเขาก็จะรัดขึ้นมาใหม่อีก สวยๆเลยพี่น้อง นู่นดอกใหญ่ๆอีกดอกนึง อุ๊ยสองดอกเลย ได้กำไรพี่น้อง บูเบอร์เรดเบอรี่พร้อม เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรากของเขาเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อุ้ยอันนี้ก็ปุ่มใหญ่มากพี่น้องจ๋า อันนี้ปุ่มใหญ่มากแต่เห็ดดอกนี่ สงสัยจะเป็นเห็ดเมาเราก็ไม่กล้าเอาพี่น้อง อันตราย เดี๋ยวไปเอาอันนู้น อยู่ติด อันนี้ดอกสวยๆพี่น้องจ๋า มากับถังหมานอีกเหมือนเดิมจ้า Minä nostan kokonaan. Sitten ottaa sienet juurikset laittaa maahan takaisin. ต้องอธิบายนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราถอนเห็ดเขา บอกว่าฉันถอนขึ้นมาเดี๋ยวฉันเอารากฝังไว้ใต้ดินเหมือนเดิม ตรงนี้เข้ามาลึกมากพี่น้องจ๋าวันนี้ยายก็เลย ทั้งหอบทั้งหิ้ว เอาถังใส่ถุงเอาถุงใส่ถังมานี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปเลยพี่น้องจ๋า ลากเขาติดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไป ฝังไว้ป่าที่ใกล้ๆบ้าน อันนี้ก็ เอาได้เฉพาะเอาได้ อันนี้มันเข้ามาลึกพี่น้อง เดี๋ยวเราเอา เก็บไป เก็บไปเลยลากเขาติดไปเดี๋ยวก็ ไปฝังไว้แถวใกล้ๆบ้าน จะได้ไม่ต้องมาลึกปีหน้าปีหลัง ถามว่ามันเกิดไหมมันเกิดพี่น้องจ๋า มองไปโน่นก็เฮ็ดพี่น้อง หญ้ามอสก็ลุกปลุบปลับ <coughs> แต่ดีนะคะเด้อมาเดินในป่าดีดี ทำไมถึงว่าดีคุณหมอ คุณหมอเคยบอกให้แนะนำให้ยายสนมาเดินในป่ามอส เพราะว่าป่ามอสเขานิ่ม ช่วงที่ละว่าเราเป็นไขข้อเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หัวเข่าไม่มีน้ำมันหัวเข่าไม่มีไขข้อไปหาหมอ หมอสั่งว่า ให้ไปเดินในป่าหญ้ามอสเพราะว่าหญ้ามอสเขานุ่มจะได้ไม่เจ็บขา เพราะว่ายายเดินลาดยางไม่ได้เลยพี่น้องจ๋าขึ้นบันไดก็ไม่ได้ปวดขามาก หมอก็เลยบอกว่าให้มาเดินในป่าหญ้ามอส หญ้ามอสนุ่มๆเนี่ยก็ถึงเข้าป่าก็หายได้ค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าดูเห็ดเขาแอบไปงอกอยู่ในรูนู่น เอาไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่กล้าล่วงเข้าไปกลัวงู สวยๆอยู่เลยค่ะ เราก็ไปเลือกเอาอีกที อืมขาด มันก็อยู่ในหลืบในรู สวยๆอยู่เลย อืม ดอนเห็ดพี่น้อง นู่นดอนหนึ่ง นู่นอีกดอนหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาดอนนู่นก่อนพี่น้อง นะมีไปหมด เดี๋ยวไปเอาดอนนู่นก่อน หญ้ามอสก็ก็มีอายุของเขาด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดเขาเริ่มเขียว ตอนนี้เขาก็เริ่มยุบตัวของเขาเอง เขาจะเหลืองไปทั้งป่าเลยตอนนี้ เพราะว่าเขาก็มีอายุของเขาค่ะ อันนี้เขาก็จะยุบไป พอช่วงหิมะตก หิมะไปถมเดี๋ยวเขาก็ จะมีปฏิกิริยาของเขาขึ้นมาอีกช่วงหิมะละลาย เขาก็จะเขียวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง วันนี้ยายเดินมาไกลมากพี่น้อง ช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ มันเหนื่อยเลยพี่น้อง ไกลมาก แป๊บเดียวจะเต็มถังแล้วพี่น้อง เลยถึงเอาถุงมาด้วย เอาไปก็ได้ขายอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า เขามาเดินออกกำลังเขาเห็นเก็บไปวันนั้น พอดีมีคนจองก่อนก็เลยเขาไม่ได้ วันนี้ก็ต้องมาหาให้เขา ลมลมได้พี่น้องนี่นะ ดีว่าต้นไม้มันห่าง ถ้าว่าต้นไม้ทีๆยายก็คงไม่กล้าหรอก กลัวต้นไม้ล้มทับตายพี่น้อง ยังอยากกินเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ตายแล้วไม่ได้กินเขาเนาะพี่น้อง บางทีก็ขวาพิษขวาถูกเอาใบไม้เนาะพี่น้องเอ้ยจีเล่าอะไรให้ฟังอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ ไม่บอกพี่น้องก็ไม่รู้ มองผ่านกล้องตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย เล็งเด้อพี่น้อง ไม่งั้นภาพจะรุดเฟรมคือว่านั่นแหละ ก็เลยบางทีขวาพิษขวาถูก ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสน ได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ